แหมแจ๋วจริงๆเป็นไง
ฝึกลูกเสือมาครับดีนะเข้าค่ายลูก
<laughs> เอาให้สุกนะไม่เอาไหม้นะ เนี่ยไม่เอาถ่านนะเสียตั๊ก
เอาไปแดดจ้าเข้ามาแล้ว
<laughs> พี่แม็กโดนอีกแล้วครับผม สายโลสายโล โอ้ยสวยจัด
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้ พอได้
พอได้เสียว
พอได้เสียว ลอยข่าวคู่เลย เฮ้ยได้ไหมพี่เกียร์ได้เหมือนกัน
โอ้โหใหญ่พี่ผมเห็นในกล้องยังใหญ่เลย อ๋อ
ขึ้นมาคู่สองตัวเลย
โอ้โหเขาขึ้นคนเดียวก็คงเคงแล้วจันยศ
อย่างกับเต้นระบำเลย
<laughs> โอ้โหหันมานิดนึงครับพี่ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยตัวเนี้ย
สุดยอดครับผม
ลุงเจอมันก็ท้ามวันนี้มันได้ติดดีไหมวะ
ลงมาละรอบครับผม ได้เยอะไหมลุง
เนี่ย
โอ้โหไซส์สวย
สองตัวแล้ว อันนี้นะ
โหนิลไซส์ใหญ่ไหนลุงยกโชว์หน่อยครับ
ฮะ
ยกโชว์หน่อย ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โห
เนี่ย
ของจริง มี2 โลบวกครับ
สลิด
ปลาสลิดนะ
สลิดติด
โอ้ยสลิดตัวเบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวก็หมดถ้าน้ำยุบก็หมดนะ
อ๋อน้ำยุบก็หมดใช่ไหม
ไอโดกินหมด ไอพวกนี้มันปลา
อ๋อ
มันจะมีช่วงน้ำไหม้นี่แหละมันหลุดไปจากข้างบนนี่
ครับ ไอโดเยอะลุง
โอ้โห ออกทำรังในหุบ เนี่ยนะหุบกระตอบแล้วเข้าไปนั่นมีอ้าวเข้าไป
อ๋อ
สองรังสามรังนะ ว่าวันนั้นบอกให้ ล่ามเขาไปยิงมาได้ไปตวง6
แดดออกแล้วครับ
โล
นี่ผลงานครับโอ้โหปลานิล ไซส์ใหญ่
ของจริง งามเลยไอ้นี่มันหมดแรงเหรอพี่
ลมมันแรงอะ
มันแรงสู้ไม่ไหว
โอ้ยอย่างนี้ก็ไปสู้ไม่ไหวตอนไปงานแล้ว พวกนั้นต้องว่ายกันมาแล้ว
บอกเอาโทรไปบอกว่ายน้ำมาก่อนนะ
เอาแล้วยิงตัวใหญ่
โหเป็นไง ดูไซส์
นี่ ของพี่เป็น short body เว้ย
เดี๋ยว
นี่ไง
นี่ดูปลาช่อนโคตรใหญ่เลยนะ
แค่นี้ก็ กดลงมาเรียบร้อย
ดูครับไซส์ เก็บ เดี๋ยวช่วยพี่เขาเก็บเต็นท์ก่อน
โลกัว
โลกัว สวยงามครับ ไงพี่ยศ
จริง
ภูมิใจนำเสนอ
ไซโลกัว
<laughs> โอเคติดตามรับชมครับผม
โลกัว
หุงข้าวครับผม
ใช่ใช่ใช่ ลงเข้าไปแล้วไง
ทำกับข้าวกันครับ ดูปลานิลครับใหญ่ให้ใหญ่ดู ฝาถังนะครับฝาถังใหญ่ ดูครับ สุดจัดอะ สายโคตรใหญ่
เราไม่น้ำเพื่อน
เสียตักกำลัง ก่อกองไฟครับผม เสียตักตัวเดียวพอเปล่า
ขอบอก
สองก็ได้มั้ง
ตัวที่
ก็ทีเดียวเลย
มาที่ มันไม่มีเลยหมดตัวหลังเลยเรา
นะ
เราก็ย่างไปก่อนตัว
อืม
ว่างๆไงก็จะเอาตัวสองตัวซ้อนเลยไง เลยไม่ได้สักตัวรู้สึก
บรรยากาศเป็นไงครับเสียตักวันนี้หนีเมียมาเที่ยว
อะไรอาจารย์
แหมแจ๋วจริงๆเป็นไง
ฝึกลูกเสือมาครับดีนะเข้าค่ายลูกเสือ
<laughs> เอาให้สุกนะไม่เอาไหม้นะ เนี่ยไม่เอาถ่านนะเสียตัก ตักกำลังเสียบปลาย่างครับผม
ยศก่อไฟครับ
ยศก่อไฟครับช่วยกันครับผม
ลงตรงเน่งไม่หน่อย
โอ้โห เหมือนพอดีของมันเลยไง
ของมัน
<laughs>
ไม่ใช่อาจารย์ดีนะ อันนี้ความสามารถของตัวเอง
คนที่นี่เลยพูดแบบเนี้ย
คนที่ไหนอ่ะ
คนที่เนี้ยแหละ ลาลี เอามาลมฟันอีกแล้ว
<laughs>
พาย
ไม่ใช่ไอ้ส่วนตัวแล้วไม่ได้กดแค่อะไร เรื่องนอกเลยใช่ไหม
แขนมึงเลยแหละ
จะไปหาปลา เราพาผู้ชายไปเข้าฝั่งก่อนนะ2-2
นี่น้องเวฟปลา
ได้ที่ผมเลยเดี๋ยวผมให้น้องพ่อมารับต้องเอาเรือข้ามมา
ก็ไม่รู้ น้ำหน่อยมันจะเป็น
ใช่มันต้องข้ามเรือเพราะว่ามันเป็นน้ำข้ามอยู่ในเกาะกลาง
ข้าวต้มนะพี่ยศ
มันแข็งอยู่ที่มันดิบ
ไม่มีแล้วน้ำอ่ะ
ไฟมันแรง
น้ำในถังน้ำเงินไม่มีแล้วเหรอพี่
หมดแล้วครับ
เอ๊ะ ค่อยใส่ไป
แล้วถ้าผมจะกินกันได้ น้ำมันอยู่ท้ายเรือเมื่อกี้เนี่ย มันพืชอ่ะ แล้วมันพืชหนี ฝั่งซ้ายบอกว่าไอ้นี่
ครับ ดู
ไอ้พม่าจะโจมตีจะ
ฝ่ามือผมครับ
พูดป้า
ปิดประตูเมือง
เล็กกว่าเยอะเลย
อาจารย์กับพี่เพชรเนี่ยยิงไง
ยอด
อาจารย์อยู่ในป้อมเหรอ
มือแค่หัวครับผมใหญ่จริง ครับพยายามหุงข้าวครับผม ผมหุงไปแล้วครับไม่ประสบความสำเร็จครับ <laughs> ดู เห็นไหมบอกแล้วจานยศ ใส่น้ำเยอะ
เยอะไปเหรอ
เยอะครับ
มันก็ลอกเรานะให้เราอะจะลงจากต้นไม้แล้วมันจะขึ้นต่อเรา
แฉะดีว่า ไอ้ดิบอะ
ไม่ดิบหรอก
มันเป็นกลยุทธ์ไง
อ๋อ
บ้ามันก็ขึ้นเลยไปได้มันก็หลอก
เดี๋ยวเสียตักจะเสียบปลาย่างนะครับ
ฮัลโหลโอ้โห
โอ้โห แน่นอนน่ะ ปลาช่อนไซส์โลกว่าครับ นี่ยิงมาโอ้ โอ้โห โคตรใหญ่อะ ตัดเชือกออกไหมเสียตัก
ฮะ
เชือกอะ
โอ้
หวานเจี๊ยบครับ เดี๋ยวดู ปลาเราก็ใกล้สุกแล้วครับผม
อ๋อให้ผมเป็นคนตัดริบบิ้นใช่ไหม
นี่ข้าวก็สุกแล้วครับหนึ่งหม้อ นี่ครับ กำลังหุงอีกหนึ่งหม้อครับ บรรยากาศสุดยอด
ตัวนี้มันเป็นน้ำแต่มันมามันตัวถูกปลา
นี่ครับมาพักผ่อนนะพี่อาร์มนะ
นี่เป็นเราแย่นะพี่ต่ายใช่ไหมเนี่ยมาที่นู่นตัวมันไปขึ้นนู่นนะพี่ มันไม่ได้มาขึ้นนี้ตัวนึงไปขึ้นนู่น
เอาข้าวเอียง
นี่เราก็ เตรียมต้มยำครับผม นี่ครับ
เดี๋ยวอุ่นไว้ก่อน
ได้ปลาหมึกมาด้วยยิงปลาหมึกมา
มีได้ปลาหมึกด้วย
นี่เจ๊ยิงมา จากตลาด ของใครก็ไม่รู้
ลูดดีกว่ามั้ง
อุ่นไว้ก่อนนะ
ลูดกล้าม
รูดไหมอย่ารูดดิ นี่แหละ
จะฟูเลย
จะทับไปมันแค่นี้นะพี่
นั่นนะใช่ป่ะ
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกเด็ด ถ้ารูดมันรูดใบแล้ว
ก็
เนี่ย
เอาวางปลา
เอาเรียงดีเรียงอย่างนี้ที่อย่างนั้นก็
ใส่ใบท่อมด้วยเปล่า
เออเอาป่ะ
เออใส่ใบท่อมด้วยเปล่า
เจ้าเมืองกับพลทหารจะเล่นงานกันอีกแล้ว
ในนาป้อมไง
ดาป้อมอะไร
อยู่ในป้อม
พี่ยศหลังในป้อม เปิดกันโอ้โหผมไม่อยู่กลาง
นี่ครับผม
น้ำซุป
เหรอ
เนี่ยมันขับเข้านี้แหละ ขับไปแล้วน่ะ
อะไรมานั่น
ก็ไกล
อำลอม
น้ำซุปน้ำซุป
แบบเจ๊อะแบบเจ๊อะ
น้ำซุปน้ำซุป
ยอดอ่ะ หิวข้าวแล้วครับพี่
ตาข้าวไหม
โอ้โหสุดยอดเลยพี่
แม็กหิวข้าวแล้ว <laughs> เอามาเลย
ไม่ไหวแล้วตอนนี้หิว
มาลุย
นี่ครับ ข้าวนอกบ้าน
มา ไม่รับเลยพี่เจี๊ยบ
เป็นไงครับพี่ยศพอได้ไหม
สุดจัดต้มยำอ่ะ แต่เนื้อปลาโคตรหวานนะอ่างเนี่ยบอกให้
ใครยิงมาวะ
ผม
<laughs> ตัวไหน
เห็นแล้วกลืนน้ำลายเอือก
เอ้าฮัลโหลพี่เจี๊ยบ
สงสัยจะลงหม้อไปแล้วล่ะ
ฮัลโหล ได้ยินเปล่า
โอเคครับผม เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับผม
ถ่ายไปก่อนเรื่อยๆ
เก็บปลาช่อนเก็บปลาช่อนเก็บปลาช่อน
โอเคครับทีมงานพี่เจี๊ยบครับผม
เมื่อกี้มาปิ่มเลย
เออน่ากว่าเราอีกเหรอ
เขาหลายคน
แต่ตัวเล็กๆนะ
<laughs> เล็กๆแต่ตึงๆทั้งนั้นเลย
ดูชุดนะ
เฮ้ย
ตาเริ่มติ่งแล้ว
ตาเริ่มตึงอะ
ไปก่อนสอง
กำลังไปแก
หลังไป จริง
รอบสองกำลังลงเรือครับผม เดี๋ยวเราจะไปต้นเดิมกันนะครับน้องวิน เยี่ยม เจ๊ไปด้วยครับ
ยิงไม่ไหว
<laughs> นี่ก็หลังจากที่เรา กลับไปกินข้าวนะครับ ก็มาเฝ้าผมมาเฝ้าที่เดิมนะครับ แต่พี่ยศกับพี่แม็กซ์นะครับก็ไปเฝ้าที่ใหม่ครับ แต่ผมมองว่าตรงนี้ที่ยิงเมื่อเช้า น่ามีตัวดีครับผม เพราะว่าปลามันล่องช่วงทางหลักเสานะครับ ช่วงตรงนี้นะครับปลามันล่องดีครับ แต่ว่าเมื่อตอนเช้านะครับแดดมันสะท้อนครับผม สะท้อนแล้วทีนี้เรา มองยากครับ ผมก็ มาเฝ้าดูอีกทีหนึ่งเผื่อจะเจอ ตัวใหญ่ๆ ก็ ว่าพี่ตูลงไปแล้วครับแล้วก็ พี่ต่ายกำลังจะขึ้นต้นแห้งครับผม ขอไปติดตามรับชมกันครับผม เขื่อนห้วยไม้เต็งครับ จะบันเทิงหรือเปล่า ก็วันนี้ เหมือนเดิมครับ คู่กายลำลัก หมานตามเคยครับผม ปลาเนื้อหวานมากทำกับข้าวกินกันแล้ว สุดยอดเลยครับ โอเคครับผม ตายโดนแล้วครับผมแม่ลูกปลาชะโด ตัวไม่โตครับ แต่พอได้เสียว เอ้ยปืนศูนย์นี่มันแม่นอย่างนี้นี่เอง หวานเจี๊ยบครับผม เดี๋ยวแม่มันต้องตามมานะ โอ้โห สุดยอดครับผม นี่ ดูไซส์เป็นโล <laughs> กว่า
ผมว่ากว่าว่ะ กว่าครับ
แม่งโคตรใหญ่อ่ะ ไปเลยพี่ต่ายหิ้วฝากไปเลย โอ้ไม่หลุดไม่หลุด
มันเข้าโครงกระดูกพอดี
นู่นครับโหโคตรไกลอะระยะมัน
นู่นอ่ะ
30 กว่าเมตรอะ หวานเจี๊ยบครับผม
โหเสียจนมันมีไอ้ช่วงเอ็นอ่ะ
อ๋อ หนูก็บอกผมอยู่ข้างล่าง
ไม่ใช่เอ็นหางปลาครับ
ไม่เป็นไรพี่ต่ายเอาแขวนไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนกระบอกใหม่ ก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่แม็กซ์นะครับแล้วก็พี่ตู่นะครับ ทีมงานสายคลองพาเพลินนะครับที่ ได้มาเที่ยวเขื่อนห้วยไม้เต็งวันนี้ครับผมก็ทีมงานสายคลองพาเพลินขอขอบคุณมากครับผม ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องสายคลองพาเพลินด้วย ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ